สบายดีพี่น้องกลับบาค่ายสบายดีสวัสดีเอฟซีสู่ทุกคนนะยีจ้าครับกระซูช่องน้องแอนมาต่อกองที่สองพี่น้องกองที่สอง ลายชิมเม่กินเก่าตอนเดี๋ยวกินสนุกม,มาจ้ะเร่งไถึอเมื่อขามันเดี่ยว,ว่นมันเป็นอะเดี๋ยวคนหอนอเจอคนสนนองคืสอง 你是去附近买吧，什么？ rồi bạn cầm mạ phải không? Rồi nó. เอาเอเป็นเมื่อยเนาะนปูนอันนี้กองที่สองเอมาได้เครื่องท่าในสี่นอมาเบิ่งเบื่อมีก็ไดไลยเตอไปได้พี่น้องไดไลเตอได้เบิ่งเบื่อ hồi phóng, hả phóng thao đứng được, được vậy được vậy. trời chân vị nóng quá vườn vẹt như bên, bên thì đơm gì héng này đây. ตอนเพศมีแม่แดีอยาจะบางการวพอดีพีหน่อยจะด,ดีงอเป็นเปที่ยนสีขวดเล ลมนาาลานาำเจมทีคอมเมนต์บไก่ที่หอดหนาวปวดเ้าเราไไก่ที่หอดหนาวปวด,อด,วดเอาเห็ดอีกอาทิตย์นึ่งก็คึ้สิเนี่ยหนาจะบวอยู่ยาวไปหอดปวดเรา บอจงไปหอนหนาพ้นหลอดอีกอาทิตย์เดียวอีกโคกหนึ่งนะอันนี้เหุ่มหนแบบสาวสอบกันแล้วพี่น้องเยพเดือนเดือนกยังนออยู่พี่น้อง ฝนเดี๋ยวเดือนหกถัวขีนเนีดูไกลเผื่อจะสุกมา เอามาจะปูนเดี๋ยพี่น้อยเบอากุญแจสีสายานางปาเบิรงเนาะเี่ยามาดูใส่นี่นี่พ่อเขาทองไหวอยู่พี่พปูนเห็นเอาไว้อยู่นี้พี่น้องนี่อันนี้ซองบอลนี่บอลหนึ่งปูไนไปตัวปูนบอลปู สุกสุกหนังปลาบ่เบิดแห้งหรือบ่าพี่แห่พี่น้องเอามาถอกอยี่ยังอยู่ค่รยังจะมาส่งอยู่แค่ซีเมนต์ปีคือว่ามือใดได้ยินโรงพยาบาลว่ากิ่ว่ารถแห่มาส่งคือจะบะบ่พอล็อกหนีกะดิขันว่ามีสามนี่ออื อื่นกับเบิรเปิดมือต่อไปสิโบมี่ดิบันพายังถิ่นม,มาส่งอีกอยู่มาถอกไว้อยู่นี่พี่น้องไกลเติบฝึกเฟืองตีเพื่อสิสุกไปไกลเฮาก้าบ่ถือเนาะมาเฮาสิถอกไว้ไซส์ว้ไซสนะย่างกับรถกับมากมาส่งได้ยามขำพี่น้อง ส่งตัวยาีคยําๆมืดๆก็เลยเนีคยับนี้ cái này bò này đã này cật cái... Ngạm rồi đấy này 2 <laughs> phút <laughs> thì phút 2 phút nó phút จะนอนจะมีแล้วต่อยกันอันนี้เนาะยกัดสวนกันแด่อร๊อกอ <laughs> นะพี่นอ้องเอ้ยตอนนี้ก็จนว่าสิบสี่สิบสองมุกเลยเนาะสิบเอ็ดมุกสิบสองมุก

เบื้องนี้เห็นเต็มเลยเนาะนี่ดิเต็มแล้วบอน,นี้แต่ว่าปูนเทามันลายมันบ่พอซานต่อไปอีกพี่น้องเด้สิพ้ามันเป่งเบิ่งนนี่แต่ชุ้มนี้เี่เต็มเลยแลลวเนาะแต่บกงอย่างมันพี่น้องสาวสอบท้างนี่ซอยกันหมนัดเนาะเพราะว่ามัน มันเบิดไปมันบอกเพราะต้องมาต่อมาอีกสักหน่อยจำว่านี่ ผู้ใดเปิดอะไรซอยกันมาพี่น้องเอ้ยฟาดแล้วเนาะเทียงเลยวชิดซองมุกเลยเพ่งเลยยิ้อข่าเลยเด้อนี่ฟาหมาดฟาดผ้ากันเหนือห้างกินข่าเนาะแล้วไป พอดีแหละซัมมี่พ่อแหละแล้วเพื่อนกษีสุกมาถอดออกมาพี่เนาะเพราะว่ามันเต็มเลยเบื่อ สุกออบมาสุกออบมาทางเบื้องในพี่แล้วสุกอกเบื้องนะพูดออกมาเทนนี้เนาะเห็นมันแล้วไปจะนอยกับเมื่อแล้วพี่หน่อยเมื่อห้ากินขัา ไปบาทเดียวเลยพี่น้องเป็นต่อยมาเลยแล้วได้นนะโอ้

show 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 Bây giờ bố ผู้ซื้อ mayang มีเหียง

โอ้ยคุณผู้เล่นนะครับุเป็นอรนะไ่รอไทางคนหน้า่กเดี๋ยว่บอจะรจันเดีวเราะ แมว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 เป็นทิมนะพี่เป็นหรอเป็นต่อมาสิบอ่ะเดี๋ยวตไอต่อตไอต่อบายไปชิวจัง ถ้าหลอาติดมันต้เงตก่อนครูอยอขึ้นใชไหมเนี่ยก็มาแลอดอย่าหรอดชอบติดิ้นเพราะอะไรหรอไมาขาดด้วยพญานี่ด้วยพญานิริศไม้เราขาดด้วยท่าน nhưng cái này nó phải dễ đó Hãy subscribe cho

วมากลางเลยแล้วแล้วว้นีเนาะแล้วอะเนาะ เดี๋ยวอะไรก็สิบ so nice, ้ากันกราบแด็บเดี๋ยวสิกราบก่อนเนาะพี่น้องห้ากินข้าวเลยกินข้าวให้ดันกินข้าวเตะเสาขุดเองมาบ่ท้อนขอล่างแน่อ่าสี่แถวคนนี้วันหนึ่งสี่คขา đi ừ. Đây, phát lại Vài Cắp bạch này, phía nọng đi Hú hú, thẳng bạch hả Bạch cái mình โอ้เ oh, ขื่อนนี่มาแต่ไทยด้เนี่ยนี่จะพากันมาแต่ธงแต่ไทยบุดของ,พ,อง oh, พี่น้องก็ิ่นกันไว้พี่น้องเบมันยาสิยางให้เบิ่งมุมเก่ามุมเดิมมันโรยแต่ในเที่ยวพี่น้องทางมันก็เลยยังใหม่จะหน่อยเปิด ปล่อยให้รถเที่ยวแท้ๆนี่นี่แต่ขีดดินเอาได้นี่ไปพี่น้องเอ๋ยแต่ก็สำหรับคลิปนี้ก็เสร็ดแล้วจบเพียงสานีดแล้วเนาะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องขอบคุณขอบใจสี่สุภุทุกคนเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามครับชมหนังอันจนจบคลิปพี่น้องเดี๋ยวเอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อ ขอกล่าวเขา,า่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย